ตำนานเปิดเรตติ้งบุพเพสันนิวาส VS พรหมลิขิตตอนสุดท้าย เรียกได้ว่าจบลงไปแล้วล่ะค่ะสำหรับละครพรหมลิขิตทางช่อง 3 นำแสดงโดยพระเอกหนุ่มโป๊ปธนวัฒน์และนางเอกสาวเบลล่ารานี ซึ่งเป็นภาคต่อของละครเรื่องดังที่หลายคนยกให้ขึ้นหิ้งอย่างบุพเพสันนิวาสโดยจะต้องบอกเลยว่าพรหมลิขิตได้รับเสียงตอบรับที่ดีมาก ตั้งแต่วันเริ่มประกาศว่าจะทำภาคต่อเลย แต่ถึงอย่างนั้นเรตติ้งก็ยังไม่เท่าบุพเพสันนิวาสที่สร้างมาตรฐานไว้สูงมาก เพราะบุพเพสันนิวาสตอนเปิดตัวได้เรตติ้งไปแค่ 3.4 แต่ตอนสุดท้ายสามารถคว้าเรตติ้งทั่วประเทศไปได้ถึง 18.6 ขณะที่พรหมลิขิตนั้นเรตติ้งทั่วประเทศตอนเปิดตัวได้ไปถึง 6.40 แต่จบได้ไปแค่ 8.63 เท่านั้น ท่ามกลางบรรดาแฟนๆที่ส่งกำลังใจให้อย่างมากมาย เพราะมองว่านักแสดงทำดีแล้ว โดยเฉพาะนักแสดงนำอย่างโป๊ปเบลล่า ที่แม้จะต้องเล่นเป็นหลายตัวละคร แต่ก็สามารถทำออกมาได้ดีมาก แม้แต่นักแสดงรับเชิญเองก็สามารถแสดงได้ดีทุกคน มีเพียงเนื้อเรื่องที่หลายคนรู้สึกว่าไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ แถมตอนจบก็ยังดูรวบรัดตัดตอนไปซะหมดด้วย